วิด สิบเก้า กันก่อนนะคะ วันนี้ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน แต่ละพื้นที่ตัวเลขเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องบอกว่าตัวเลขยังคงสูงนะคะ วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา สี่ร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ ทำให้มียอดสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ราย จังหวัดเชียงรายเพิ่มมา สี่สิบเอ็ด รายค่ะ ยอดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย แม่ฮ่องสอนเพิ่มมา สี่สิบ รายนะคะ ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย ลำพูนเพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ ยอดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้า รายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะ มีผู้ป่วยยอ มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม สิบสาม ราย ยอดสะสมในตอนนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ ส่วนที่จังหวัดน่านนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม เก้า ราย ยอดสะสมในตอนนี้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ราย ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะ พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปด ราย ยอดสะสมในตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ราย และที่จังหวัดแพร่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สาม ราย ยอดสะสมในตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม รายค่ะ
ค่ะ เพิ่มขึ้นทุกจังหวัดทั้งหมด แปด จังหวัดนะคะ ดูเหมือนว่าตัวเลขจังหวัด